เจ้าพี่ทำไมไม่เสด็จต่อแล้วเพคะ
เออ ดอกไม้ที่นี่เนี่ยก็สวยดีเหมือนกันนะจ๊ะน้องลุงทอง
เพคะ
แต่พี่ รู้สึกว่า7 วันเนี่ยมันจะนานเกินไปหรือเปล่า
เจ้าพี่7 วันนะมันน้อยไปด้วยซ้ำเราเพิ่งพบกันครั้งแรกยังไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันเลยจะรีบแต่งไปทำไมแล้วเพคะ
โถน้องลุงทอง สมัยนี้แล้ว ฮะ คุยกันเจอหน้ากันถูกใจกันก็แต่งงานกันได้แล้วพี่ว่าไม่ต้องรอ7 วันหรอก
เจ้าพี่
ก็พี่อยากแต่งงานวันนี้เลย
เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงหม่อมฉันยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่นะหม่อมฉันเสียหายนะรู้หรือเปล่า พูดจาไม่รู้เรื่อง ทำนิสัยแบบนี้
อยากแต่งตอนนี้เลยอ่ะ
เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกที่ลูกไผ่น้องคือมาสวยแค่ละนางมางามแค่ละน้องแค่ละน้องแล้วมีแฟนแล้วไปนี่แล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไป
ไหนแล้ว ฉันไม่ชอบ
เอาไหมคนเราซ้ำอาย
แต่งตอนนี้เลยพี่
เอาบอก มาบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวก็ขาวและสูงยาวอาดลาดมาโคปาดมาเป็นตาอ่อนซ้อนจะพอเห็นแต่ได้ยังเรา
อย่ามายุ่ง
เห็นแต่น้อยที่พอหนุ่มเมืองก่อนเห็นแต่น้อยที่พอหนุ่มเมืองก่อนเดี๋ยวนี้งามกว่าแล้วมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไป
อย่านะ
เอาไหมคนเราซ้ำอายเอาได้โบละนางเอามานอกมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
ไม่เอา น่ารักตายอ่ะ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
ตายแล้ว
พี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอก
ไม่ต้องมายุ่ง
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่โบละน้องไปน้ำพี่โบละน้องสิมาแดงสมอง25คนเดียวน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้หัวใจอายแน่แน่นอนละนะละนวลในนี่นะ
เจ้าพี่
ละนะละนวลในนี่นะพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ฮักจริงแท้
เจ้าพี่ถ้าทำนิสัยแบบนี้หม่อมฉันจะไม่แต่งด้วยแล้วนะ
เดี๋ยวพาไปรถไฟ
ไม่ต้องมายั่วยวน ไม่มีอารมณ์
ฮะ
เจ้าพี่
เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกคือลูกไผ่น้องคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องแทละน้องแล้วมีแฟนแล้วไปนี่ละไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนเราซ้ำอายเอาบอก
ไม่รอด
มาบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวก็ขาวและสูงยาวอาดลาดตาโอปานมาตามันซ้อนจะพอเห็นแต่ยังละอ่อน
เจ้าพี่
เห็นแต่น้อยจะพอดูเมืองก่อนเห็นแต่น้อยจะพอดูเมืองก่อนที่นี่งามพอแล้วมีแฟนแล้วไป
เห็นอะไร อย่านะ
มีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไป
ไม่ต้อง
เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละเนอเอามานอกมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
ไม่ ช่วยด้วย
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสิมาได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวทั้งน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ก็ใจอายแน่แน่นอนละนะละนวลในนี่นะ ละนะละนวลในนี่นะพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ฮักจริงแท้
ไม่ทำนิสัยแบบนี้ผมฉันไม่ยอมนะ
น้องแต่งงานกับน้องเลย
ทำไมบังหน้าจะไม่เปลี่ยนนามสกุลเลยไง
น้องอยู่นี่